วันนี้ถ้าอยากสำเร็จครับในเวลาวิกฤตแบบนี้ สามเทคนิคที่จะทำให้แฟนๆของกระตุกต่อมคิด อาจารย์ต้อมรุ่งโรจน์ครับมีพลังในตัวเองสูงกว่าคนอื่นและมีพลังในการสร้าง ความสามารถไปสู่ความสำเร็จได้แบบติดเทอร์โบครับ ถ้าคิดว่า สามพลังนี้นะครับ ติดตามคลิปของอาจารย์ต้อมรุ่งโรจน์แล้วดีแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเราจะมีคลิปดีๆมีประโยชน์ส่งมาถึงบ้านทุกวันครับ สามเทคนิคที่ทำให้เราเกิดความสำเร็จเร็วขึ้นกว่าคนอื่นครับเทคนิคแรกครับ กระตือรือร้น active กระตือรือร้น เหมือนเรามีความฝัน อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนอนไม่หลับตื่นมาตอนเช้าต้องรีบต้องรีบต้องรีบอยากไปเห็นอยากไปทำนั่นแหละครับถึงจะประสบความสำเร็จได้ครับ เขาเรียกว่าการกระตือรือร้นเท่ากับแรงปรารถนาที่แรงกล้า กระตือรือร้นเท่ากับ แรงปรารถนาที่แรงกล้าหรือความปรารถนาที่แรงกล้า มันจะทำให้เรานี่ฮึกเหิมตัวเรานี่ตุ๊บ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 จิตใจเต้นตุ๊บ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 อยากทำอะไรเนี่ยแม้ว่าทำเร่งเล็กๆขนาดไหนก็แล้วแต่มันจะมีพลังในตัวเองครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดเสน่ห์ไง เกิดเสน่ห์ให้กับ ตัวเองคนที่อยู่รอบข้างก็อยากมาอยู่ใกล้เราไงอยากทำงานร่วมกับเราไง งานนั้นแม้ว่าเรายังมีเป้าหมายมันยังไม่ชัดเจนแต่เราต้องแสร้งทำต้องแสร้งทำต้องแกล้งทำเพื่อให้เกิดเสน่ห์ครับนี่คือเรื่องจริงง่ายๆอันที่หนึ่งนะครับกระตือรือร้นอยากทำอยากสำเร็จ นี่ครับหลายคนมองข้ามความกระตือรือร้นทำแบบเช้าชามเย็นชามเฉื่อยชาจิตใจไม่มาทำแต่ก็ไร้อารมณ์แบบนี้นะครับไปต่อไม่ได้ครับ อันที่สองครับ อันที่สองก็คือทำตัว ให้เก่งในงานที่เราทำ ทำตัวให้เก่งในงานที่เราทำแม้ว่าจะเป็นงานเล็กๆงานที่เราทำโดยไม่ได้รับมอบหมายตอนแรกเราก็ทำให้มันเก่งทำให้มันดีครับมันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำให้เป็นดีเลิศทำให้เก่งที่สุด มันจะเป็นนิสัยไงครับมันจะเป็นนิสัย นี่คือเรื่องที่สองนะครับเขาบอกว่า เป็นงานที่สร้างให้เรา มีจิตใจหรือมี ใจจดจ่อ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่นะครับถ้าเราทำแล้วต้อง เป็นเลิศต้องดีที่สุดต้องดีที่สุดต้องดีที่สุด ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ง่ายไหมครับอันที่หนึ่งกระตือรือร้นอันที่สองจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำให้มันเก่งที่สุดให้มันเป็นเลิศที่สุดไงครับ ง่ายไหมครับแต่ง่ายทำต่อไปครับสองอย่างแล้วทำให้เรา active ขึ้นมาแล้วครับกระตือรือร้นขึ้นมาแล้วระดับสองแล้วครับระดับสามครับ การทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการเตรียมตัวครับ การเตรียมตัวที่เป็นเลิศ เหมือนสมัยเราเป็นเด็กครับ คุณพ่อคุณแม่จะบอกให้เราว่าพรุ่งนี้จะเรียนอะไร อ่านล่วงหน้าก่อนสิลูกแล้วเราไปฟังครูจะเข้าใจเร็วขึ้นเห็นไหมครับฉะนั้นวันนี้มันไม่แตกต่างจากของเดิมหรอกครับที่มีการเตรียมตัวเราจะทำอะไรเราก็ต้องเตรียมตัวเมื่อเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ถ้าเราได้รับมอบหมายแล้วเราเตรียมตัวครับว่าเป็นงานเราจริงๆเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะผลิตสื่อในวันนี้ผมก็มีการเตรียมตัวการเตรียมตัวการเตรียมชีวิตของผมใครจะคิดว่ามันจะเกิดปัญหาวิกฤตแบบนี้ครับ ผมเตรียมตัวการป้องกันการมีปัญหากับผมไว้สองเดือน ตอนนี้ถ้าไปไม่ถึงสองเดือนแล้ววิกฤตต่างๆเปิดปกติมันก็รอดแต่ถ้ามันไปถึงสี่เดือนห้าเดือนมันก็ไม่รอดแต่ว่าเราก็จะรอดเร็ว มีภูมิคุ้มกันมากกว่าคนอื่นที่ไม่ได้เตรียมตัวเลยเห็นไหมครับและทำคลิปวันนี้ผมก็มีการเตรียมตัวถ้าไม่เตรียมตัวมันก็มาแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ แฟนๆครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับสามข้อ หนึ่งกระตือรือร้นสองทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นเลิศเสมอสามมีการเตรียมตัวดีครับเหมือนคำโบราณว่าการเตรียมตัวที่ดีมีชัยไปเกินครึ่งเห็นไหมครับชนะไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ทั้งสามอย่างนี้เราจะทำได้สำเร็จเร็วขึ้นกว่าคนอื่นก็ต่อเมื่อ ทั้งสามอย่างนี้ทั้งกระตือรือร้นทั้งทำอะไรทุกอย่างให้เป็นที่หนึ่งและสุดท้ายการเตรียมตัวที่ดีมันจะสำเร็จได้เร็วขึ้นประกอบกันทั้งสามอย่างภายใต้การไม่เครียด ต้องภายใต้การลันลา ต้องมีความสุขของการที่เราลงมือทำครับมันถึงจะไปต่อได้ถึงจะสำเร็จได้ครับ ฉะนั้นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะไปสู่ความสำเร็จได้ทั้งสามข้อนี้แล้วเนี่ยเราจะเกิดความกระตือรือร้นในตัวเองมันจะเกิดจาก สองอย่างนี้ครับอย่างที่หนึ่งครับคือเราต้องมีองค์ความรู้ครับ knowledge ต้องมีองค์ความรู้ เมื่อมีองค์ความรู้ คูณกับอารมณ์ อารมณ์ องค์ความรู้คูณอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสมันจะทำให้การกระทำนั้น มากขึ้นมากขึ้นไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายได้ครับ ง่ายไหมครับ ถ้ามีความรู้จริงมีอารมณ์ร่วมการกระทำก็มาเร็วถ้ามีความรู้แต่ขาดอารมณ์การกระทำก็ไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ ไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความสำเร็จขึ้นมาได้ครับวันนี้ฝากแฟนๆของกระตุกต่อมคิดครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของอาจารย์ต้อมรุ่งโรจน์ครับกระตุกต่อมคิด